Good morning, day two.
เขาชอบกินถั่วนะคะ แต่ว่าไม่เกเรนะคะ
Yay, yay!
ก็คือเขาไม่หยิบจากมือ อ่า หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว ส่วนบริเวณนี้คือพิพิธภัณฑ์อุทยานประวัติศาสตร์กองบินห้านะคะ เราไม่แน่ใจนะคะว่าปัจจุบันยังเปิดให้เข้าชมอยู่หรือเปล่า เราเคยเข้ามาชมในนี้สามครั้งแล้วอะค่ะ ก็ดีนะคะ เป็นนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับตอนรุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็อ่าวมะนาวเกี่ยวข้อง แล้วก็ช่วยเหลือในบริเวณนี้ยังไงนะคะ น่าเสียดายนะคะ ก็คือตอนนี้เข้าชมไม่ได้แล้วนะคะ ปิดปรับปรุงนะคะ อาคารแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เดิมเป็นบ้านพักของครอบครัวนายทหารสัญญาบัตรสิบครอบครัว ต่อมาบูรณะให้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้ชื่อว่าอาคารประวัติสงคราม เพื่อเป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ ตรงนี้คือเขาช่องกระจกนะคะ
This is Ao Manao.
วันนี้เราปั่นจักรยานมาถึงบ้านคลองวาฬแล้วค่ะ แล้วก็มาสะดุดตากับร้านอาหารตามสั่งแบบ local local นะคะ ตรงคำว่าเนื้อปูเนื้อกั้งเนี่ยแหละค่ะ นะคะ เลยแวะกินมื้อเช้าที่นี่ซะหน่อยนะคะ สั่งกั้งกระเทียมมากินค่ะ กับปลาหมึกแดดเดียว ปลาหมึกแดดเดียวป้ากำลังทอดอยู่นะคะ
Fried shrimp with garlic on rice, fifty baht.
ข้ามนะคะ โรงเรียนบ้านคลองวาฬเลยนะคะ หมึกแดดมาแล้วค่ะ ข้อเสียของการมาคนเดียวก็คือ เวลาอยากกินอะไรหลายๆอย่างไม่มีคนช่วยแชร์ความอร่อยนะคะ อันนี้เราก็จะค่อยๆกินไปเรื่อยๆค่ะ
Sun-dried squid one hundred fifty baht.
เราจะพามาดู unseen แห่งหนึ่งของคลองวาฬนะคะ ก็คือเห็นก้อนหินก้อนนี้ไหมคะ ตั้งอยู่ริมผา ประหนึ่งว่าจะร่วงตกลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็น unseen ของคลองวาฬนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวคลองวาฬก็คือลองปั่นจักรยาน หรือว่าขับรถแวะมาดูสิ่งมหัศจรรย์ตามธรรมชาติตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือชุมชนปากคลองนะคะ ถัดไปหน่อยก็คือจะเป็นคลองวาฬนะคะ นี่ค่ะ เป็นหมู่บ้าน ประมงท้องถิ่นแบบประมงเรือเล็กนะคะ ช่วงที่เรามามันเป็นจังหวะที่น้ำลงนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ถือว่าแดดไม่ร้อนนะคะ ก็โอเคนะคะ สบายดี เป็นทริปหาทำอีกแล้วค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราคิดว่าเราจะปั่นจักรยานไปให้ถึงอุทยานประวัติ อุทยานวิทยาศาสตร์หว้ากอเลยนะคะ เพราะนี่ก็คือคลองวาฬละ ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ เหนื่อยก็แวะพัก แล้วเดี๋ยวไปพบกันที่หว้ากอนะคะ อย่าลืมมาดูตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ยติ่งๆตรงเนี้ยค่ะ
Cycling from Ao Manao to Klongwan to see the unseen Klongwan.
ถ้ามาดูเหลี่ยมนี้ก้อนหินที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่จะมองไม่เห็นนะคะ เพราะมันจะเป็นเหลี่ยมเนี่ยหลบอยู่ตรงนี้จะไม่เห็นเป็นเหลี่ยมว่าใกล้ๆตกนะคะ งั้นเราต้องมาหาองศาดูดีๆนะคะ เราไม่สปอยกันแล้วกัน ลองมาหาที่ดูก้อนหินที่เหมือนจะหล่นดูกันแล้วกันนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงเขาคลองวาฬตรงนี้นะคะ แต่เพื่อนๆลองไปหาเหลี่ยมดูนะคะ เดี๋ยวบอกหมดแล้วก็ไม่สนุกนะคะ สำหรับเพื่อนๆใครอยากจะมาเที่ยวคลองวาฬหรือว่ามาแบบค้างคืนนะคะ ก็จะมีที่พักนะคะใกล้ๆกับคลองวาฬตรงนี้นะจ๊ะ ก็คือตรงนี้ นี่นะคะ ที่พักฟ้าทลายโจรนะคะ เราเห็นสามารถจองได้ใน Booking กับ Agoda นะคะ กับมีกัลปังหานะคะ กัลปังหาคือต้องออกไปนอกถนนแล้วก็เลยไปอีกหน่อยนึงนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ทางโซนนู้นก็จะมีที่พักอีกหลายแห่งนะคะ ถ้าจะนั่งรถไฟมาลงก็คือใกล้ที่สุดกับคลองวาฬก็คือสถานีรถไฟหนองหิน แต่ปัจจุบันได้ลดสถานะเป็นแค่ที่หยุดรถแล้วนะคะ ไม่ใช่เป็นสถานีแล้วนะคะ แล้วก็ขอเบอร์ซาเล้งที่พัก ติดต่อให้คุณลุงซาเล้งไปรับที่หยุดรถหนองหินก็ได้นะคะ ห่างจากคลองวาฬประมาณ สอง กิโลเมตรอะค่ะ ถ้าจะนั่งรถไฟมาเที่ยวที่คลองวาฬนะคะ ก็สงบเงียบดีนะคะที่คลองวาฬ คนไม่พลุกพล่าน ใครชอบแบบชิลๆสงบๆก็คือแนะนำที่คลองวาฬนะคะ อยู่ใกล้ๆกับอุทยานวิทยาศาสตร์หว้ากอด้วยค่ะ นี้เราก็ปั่นมาที่ตลาดคลองวาฬแล้วนะคะ
Here is Hot Wab Kor Ye. Tip Ha Tam.
ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จนะคะ ด้วยจักรยาน แบบแม่บ้านจ่ายตลาดนะคะ ก็ปั่นจากตัวเมืองประจวบมานะคะ จากที่พักเราที่ตัวเมืองประจวบนะคะ จนมาถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอจนได้นะคะ เรามาประจวบสามครั้งแล้ว ยังไม่เคยสำเร็จสักทีหนึ่งเลยค่ะ ก็คือมาไม่ถึงหว้ากอสักทีหนึ่ง มีอันต้องกลับก่อน คราวนี้ที่จริงมันก็มีเหตุที่เราต้องกลับก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวเราค่อยกลับตอนตีหนึ่งคืนนี้ค่ะ ก็เลยขอมาทำให้สำเร็จหน่อยนะคะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอ จริงมันก็เหมาะกับเด็กๆอะเนาะ แต่ไม่เป็นไร มาเที่ยวแบบย้อนวัยบ้างก็ได้นะคะ ไป เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกัน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ค่าบัตรผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท เด็ก สามสิบ บาทนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน
The aquarium is open every day from nine o'clock a m four o'clock p m Admission is fifty baht for adults, thirty baht for children. Dragonfish, Morley eel and puffer fish.
ปลานอนค่ะ ตัวใหญ่มากเลย นอนอยู่ก้นอ่าง ฉลามหูดำค่ะ
Anemone fish. Fish tunnel. Monument of King Rama four.
เราปั่นจักรยานมาต่อจากอุทยานสัตว์น้ำหว้ากอปั่นมาอีก ห้าร้อย เมตรนะคะ ก็จะเจออุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณหว้ากอ ตรงนี้ ถือว่ามาปั่นจักรยานเบิร์นไขมันกันแล้วกันค่ะ เมื่อ มื้อเช้ากินไปเยอะค่ะ
Visit the King Mongkut Science Museum at Hua Kor. King Rama the fourth, the father of science and astronomy.
รู้หรือไม่ทุ่มกับโมงมาจาก สองสิ่งนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นเวลากลางวันก็จะตีฆ้องบอกเวลาโมง เริ่มต้นวันตั้งแต่หกนาฬิกาตอนเช้าจะเรียกว่าย่ำรุ่ง หรือหนึ่งโมง สองโมง ซึ่งปัจจุบันบางคนผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังเรียกว่าสองโมง สามโมง อยู่นะคะ ส่วนเที่ยงวันจะมีการยิงปืนตอนเที่ยง แล้วก็นับเป็นบ่ายหนึ่งโมง บ่ายสองโมง ส่วนกลางคืนก็คือจะใช้ กลองตี เป็นหนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม จนถึงห้าทุ่มนะคะ ส่วนเวลายามจะเรียกตามหน่วยกลางคืนที่มีการผลัดเปลี่ยนเวรยาม ซึ่งปัจจุบันเราจะได้ยินว่าบางคนก็จะเรียกเที่ยงคืนว่าสองยามอยู่นะคะ ตรงนู้นคือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอนะคะ เราก็ถัดมาอีกห้าร้อยเมตร ตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พระจอมเกล้านะคะ ก็จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับ สมเด็จพระจอมเกล้าบิดาวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ใกล้ๆกันก็คือ ติดทะเลค่ะ เราก็ได้ดูพิพิธภัณฑ์ด้วย แล้วก็ได้มาชมทะเลสวยงามสะอาดสะอาดนะคะ ตรงนี้ ปั่นจักรยานจนน้ำตาลตกค่ะ ก็มาหาน้ำหวานกิน เราก็เจอร้านคาเฟ่เล็กๆน่ารัก อันนี้เขาบอกว่ากาแฟเราหนึ่งแก้วหรือเครื่องดื่มหนึ่งแก้ว มีส่วนช่วยเหลือประมงพื้นบ้านได้นะคะ หนึ่งบาท แล้วก็ไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงด้วย ได้ กินดับกระหายและยังได้ทำบุญด้วย เดี๋ยวจะว่ามาไม่ถึงทะเลนะคะ ก็คือปั่นไปเรื่อยจ้ะ เหนื่อยก็แวะ อันนี้เราก็นี่ค่ะ แวะพัก ที่อ่าวมะนาวค่ะ ก็คือ นั่งริมหาดแบบ ไม่ต้องไปเช่าเก้าอี้ผ้าใบนะคะ ก็จะมีฝั่งหนึ่งก็คือสามารถนั่งได้ วันนี้คนน้อยดีค่ะ
I order fried fish, stir-fried shrimp with chili paste.
ปลาทรายทอดกระเทียมค่ะ น่ากินมาก
Take an evening walk before taking the train back to Bangkok.
หน้าที่ว่าการอำเภอประจวบก็จะมีโต้รุ่งนะคะ อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟด้วยค่ะ เผื่อระหว่างรอต่อรถไฟรอบดึกๆนะคะ ก็เดินมากินโต้รุ่งตรงนี้ได้
Muang Sam Ao.
ขากลับเรากลับขบวน แปดหก นะคะ มันจะเข้าประจวบประมาณเที่ยงคืนห้าสิบห้า เอาเป็นเลขกลมๆก็คือประมาณตีหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นการซื้อตั๋วในช่วงที่ข้ามวันก็คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรามารอในคืนวันที่สองมิถุนา แต่ในตั๋วจะระบุคือวันที่สามมิถุนา เพราะฉะนั้นต้องระวังจะขึ้นผิดวันด้วยนะคะ เพราะว่ามันเลยเที่ยงคืนแล้วนับเป็นวันใหม่ เพราะฉะนั้นการพลาดในการซื้อตั๋วที่มันข้ามขึ้นวันใหม่นะคะ ก็คือหลังเที่ยงคืน คือเราว่ามาซื้อที่สถานีรถไฟจะกันพลาดได้มากกว่านะคะ แล้วก็คือย้ำกับเจ้าหน้าที่ตอนที่เราซื้อตั๋วด้วยนะคะ ว่าเราจะเดินทางให้ไปถึงปลายทางวันไหน อันนี้เราดูจากในแอปแล้วเรางงนิดนึงนะ กลัวพลาดก็เลยมาซื้อที่สถานีรถไฟเมื่อวานนี้ เพื่อเดินทางประมาณตีหนึ่งวันนี้ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เรารอขึ้นรถไฟแล้วกลางทางนะคะ ที่ดึกที่สุดของเรา อันนี้คือตีหนึ่งแล้วนะคะ สถานีประจวบเราจะล่องไปด้วยขบวน แปดหก ค่ะ แปดหก ต้นทางมาจากนครศรีธรรมราชนะคะ เข้ากรุงเทพอภิวัตรค่ะ เป็นตู้ คิว เอส วาย นะคะ เราได้ตู้ที่ สิบเอ็ด นะคะ เป็นชั้นสาม แล้วเจอกันที่กรุงเทพอภิวัตรค่ะ ครั้งนี้เราลงสถานีรถไฟบางบำรุรูบ้างนะคะ ไม่ได้เข้าไปที่กรุงเทพอภิวัตร เพราะว่ามันใกล้บ้านมากกว่า ลองดูนะคะ มันยังเช้าอยู่ เดี๋ยวหาแท็กซี่เรียกเข้าบ้าน แล้วเราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ บ๊ายบาย
Thank you for watching and subscribe Paparn Story channel.